วัดหนองกลับ หรือที่ชาวบ้านเรียกว่าวัดหนองบัว มีประวัติความเป็นมายาวนานร่วม2 ศตวรรษ เนื่องจากเป็นวัดเก่าแก่ จึงมีโบราณวัตถุ ศิลปวัตถุในครอบครองเป็นจำนวนมาก ทั้งที่ได้จากแหล่งโบราณคดี โบราณสถานในบริเวณอำเภอหนองบัว และบริเวณใกล้เคียง อีกทั้งประชาชนผู้มีจิตศรัทธาต่อวัดและท่านเจ้าอาวาสได้นำข้าวของมาบริจาค ทางวัดได้รวบรวมข้าวของเครื่องใช้ต่างๆ และนำมาจัดแสดงไว้ภายในอาคาร ซึ่งมีผู้สนใจเข้าชมจำนวนมาก ทางวัดจึงตั้งใจที่จะจัดตั้งเป็นพิพิธภัณฑ์พื้นบ้านวัดหนองกลับ เพื่อให้เป็นแหล่งรวบรวม ศึกษา อนุรักษ์ และเผยแพร่ความรู้ด้านศิลปวัฒนธรรมท้องถิ่นอำเภอหนองบัว นอกจากนี้ วัดยังมีความตั้งใจที่จัดตั้งพิพิธภัณฑ์ เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ซึ่งท่านเคยเสด็จพระราชดำเนินเยี่ยมชมโบราณวัตถุ ศิลปวัตถุที่วัดหนองกลับ เมื่อวันที่ 18 สิงหาคม พุทธศักราช 2535 อาคารพิพิธภัณฑ์หลังแรก จัดแสดงสแตมป์ไทย เงินตรา เหรียญกระสาบไทย เครื่องราชอิสริยาภรณ์ เหรียญที่ระลึกสมัยรัชกาลที่ 9 อาวุธโบราณ เครื่องถ้วยเบญจรงค์สมัยรัตนโกสินทร์ เครื่องถ้วยชามสมัยสุโขทัยและอยุธยา ส่วนอาคารจัดแสดงอีกหลังหนึ่ง เป็นอาคารพิพิธภัณฑ์พื้นบ้าน ซึ่งรวบรวมวัสดุอุปกรณ์ ข้าวของเครื่องใช้ เครื่องมือต่างๆที่จำเป็นในชีวิตประจำวันและในการประกอบอาชีพ อันสะท้อนวิถีชีวิตของคนในท้องถิ่นอำเภอหนองบัวได้เป็นอย่างดี